พูดได้แค่มัมมัม ปะปะสามขวบยังไม่พูดปกติไหมคะครู ถือว่าพูดได้น้อยมากนะคะ เรามาแยกเป็นสองส่วนกันค่ะ ด้านร่างกาย สมอง ระบบประสาทรับรู้ การสบตาการมองเห็น การเรียนรู้อยากเล่นกับเราสนใจคนไหม สนใจสิ่งแวดล้อม สนใจเรียนรู้ สนใจเพื่อนหรือเปล่า ในช่องปากปกติไหม การได้ยินปกติหรือไม่ มีน้ำลายไหลไหม สอง จากสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดู เรามีเวลาเล่นร่วมกับลูกไหม มีเวลาทำกิจกรรมกับลูกหรือเปล่า ลูกได้เรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ ลูกได้โต้ตอบพูดคุยกับมนุษย์หรือไม่ หรือใช้เวลาดูสื่อดูจอมากเกินไป สังเกตร่างกายจิตใจ สิ่งแวดล้อม เริ่มให้เวลาในการกระตุ้นพัฒนาการ ชวนเล่นชวนคุยให้เวลาเล่นร่วมกับลูก ที่สำคัญต้องมีเวลาในการกระตุ้น มีจังหวะในการกระตุ้นคำ ดูว่าร่างกายผิดปกติไหม เราต้องตรวจสอบแก้ไข และช่วยให้ส่วนนี้แข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นสองส่วนคือร่างกาย และสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันต่างๆ ลองดูนะคะ สนใจขอคำปรึกษาเพิ่มเติม คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณหน้ากากอนามัย วีฟิต สัมผัสเบาสบายกระชับเรียวไปกับใบหน้า ป้องกันเชื้อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์